ค่ะมื้อนี้เนาะมาพ้อกันนะคะเฮาสิเอาของมาอวดนะคะ ของที่ปลูกง่าย ใหญ่เร็ว แล้วก็กลับมาให้เฮากินทุกปีทุกปีนะคะ นั่นคือต้นขึ้นฉ่ายค่ะ มื้อนี้ลมแฮงอีหลีอะ <laughs> แดดออกแต่ว่าลมนะคะ ค่ะก็คือว่านะคะ เดี๋ยวเฮาเอาต้นขึ้นฉ่ายมาให้อ่ากัน <laughs> เอามาอวดเพื่อนๆกันแล้วกันนะคะสำหรับเพื่อนๆในต่างแดนนะคะ ถ้าสำสำสำหรับคนใดนะชอบปลูกพืชนะคะอ่าพืชผักสวนครัวนี่นะคะอ่ามักกินต้มยำนะคะบอกว่าต้มยำต้มแซ่บ พวกยำนะยำต่างๆค่ะนะแล้วก็สิอ่าสิกินพวกใส่เป็นพวกสลัดพวกแจ่วนะคะ หรือว่า โรยหน้าต้มส้มก๋วยเตี๋ยวอิหยังว่าไป เอ่อขึ้นฉ่ายเนี่ย เขามีประโยชน์หลายอย่างนะคะ เขาสิเป็นผักที่อ่าเลี้ยงดูแลง่ายแล้วก็สามารถที่จะประกอบอาหารได้หลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยอยากมาแนะนำเพื่อนว่าอย่าลืมเด้อค่ะ ขอต้นหนึ่งนะคะ ปลูกในในสวนครัวของเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเขาปลูกง่ายมาก ดูแลง่ายมาก แล้วก็แพร่พันธุ์ง่ายๆมากเลยค่ะ เฮาปลูกเทื่อเดียวนะคะ เฮาดูแลเขาดี เขากลับมาอีกปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปถัดไปนะคะ มีเฮากินอยู่ ทุกปีทุกปีหมุนเวียนนะคะ นี่บัดเฮาเฮาให้มาเบิ่งนะคะนี่ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่แบบว่าเฮาบ่คือว่าเฮากินช่วงระดับหนึ่งแล้วนะคะ เฮาก็ปลูกหลายเฮาก็สิกินบ่ทันนะคะพอกินบ่ทันปุ๊บนะคะ เนี่ยตอนนี้ก็คือออกดอกค่ะ ต้องขอบอกได้เลยนะคะว่า นะคะ เขากำลังออกดอกอย่างสวยงามนะคะ หอมหอมกลิ่นเขานะคะ นี่เขาปลูกสองกระถางนะคะ ตอนนี้เฮาสิเป็นช่วงที่แบบว่าปล่อยแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาดอกนะคะ แล้วก็ออกเม็ดให้มันแก่นะคะเฮาก็สิเก็บไว้นะคะ เพาะเพิ่มเติมนะคะ ในปีหน้านะคะเฮาสิบอกได้เลยว่ากกเขาแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะทิ้งไว้ในกระถางนะคะ หลังจากเฮาตัดนะคะ ตัดที่แบบว่าคือแบบว่าดอกออกออกเม็ดนะมันแห้งแล้วนะคะเฮาก็ตัดเขาออกเก็บไว้ ปีหน้านะคะ เวลานี้ช่วงของซัมเมอร์ก่อนที่ซัมเมอร์นี่นะคะ หลังประมาณเอ่อมีนานี่นะคะ เขาเริ่มแล้วนะคะ เริ่มก่อใบ แตกหนอออกมานะคะ ให้เฮาได้กินโดนนะคะ ก็เลยอยากเอามาอวดเพื่อนๆนะคะ อยากมานำเสนอเพื่อนๆว่าต้นขึ้นฉ่ายสำหรับเพื่อนๆคนไทยในต่างแดนนะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ สมควรที่สิมีไว้ในพืชสวนครัวรั้วกินได้ของเฮาค่ะ มื้อนี้ก็มีฝากแค่นี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ